ค่ะ ต่อไปเป็นการทำนายของชาวราศีมังกร ประจำเดือนเมษายนว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคะท่านอาจารย์
ค่ะ ได้ค่ะ ท่านอาจารย์ตุ๊กติ๊ก ส่งกระแสจิตมานะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะอาจารย์ขาอาจารย์ตุ๊กติ๊กค่ะราศีมังกรนี่เป็นของผู้ที่เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
ชาวราศีมังกรนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะท่านอาจารย์
อ๋อค่ะ ค่ะ การงานของชาวราศี
มังกร
มังกรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะได้ไพ่3ดาบอาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนิดนึงหรืองานของท่านอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆเข้ามาให้ท่านได้แก้ไขนะคะให้ท่านได้
สัก
มีความหนักอกหนักใจเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้นะคะก็ขอให้ท่าน ได้รอบคอบนะคะเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาค่อยๆแก้ไข
ค่อยๆแก้ไขค่อยคิด
ค่ะค่อยๆคิดนะคะก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ
ค่ะ
ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะค่ะ ได้ไพ่8ดาบนะพร้อมกับว่าตัวเราเองก็ถูกปิดตาด้วยนะคะ
ถูกปิดตายค่ะ ถูกมัด
ฉะนั้นเนี่ยผูกมัดมันทุกสิ่งทุกอย่างมันรอบด้านไปหมดเลยไม่มีทางมืดไปหมดเลยไม่รู้จะหันซ้ายไปทางไหนหันขวาไปทางไหนนะคะมันถาโถมเข้ามามากนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะมันก็เป็นของเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะเดือนหน้าก็อาจจะดีนะคะขอให้ท่านผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะนะคะสำหรับการเงินในช่วงเดือนเมษายนนะคะต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ
มันมืด ค่ะ ความรัก
The High Priestess นะคะก็คือราชินีพระจันทร์นะคะราชินีองค์นี้เนี่ยนะคะ เป็นสุภาพสตรีที่สมบูรณ์แบบจริงๆอะนะคะความรักของท่านในเดือนนี้เนี่ยก็บอกว่าคือมีความสดชื่นนะคะแล้วก็มีเป็นความรักที่อยู่ ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าอกเข้าใจ
เข้าใจกัน
กันดีนะคะก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะก็พร้อมที่จะ คืออยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะค่ะต่อไปนะคะไพ่สุขภาพนะคะ
ความสุข ค่ะ
ไพ่สุขภาพนี้เห็นไหมคะ10ถ้วยนะคะพร้อมกับร่าเริงรื่นเริงนะคะ
มีเด็กด้วยครอบครัว
ก็ครอบครัวดีนะคะแล้วก็ นำมาซึ่งความสุขในครอบครัวก็สุขภาพก็ดีนะคะค่ะมีความสุขดีนะคะ ต่อไปนะคะไพ่โชคลาภนะคะไพ่โชคลาภนี้ได้ไพ่5เหรียญนะพร้อมกับ ตัวของท่านเนี่ยก็ยังคงจะต้องมีความวิตกกังวลอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับรายได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั้นโชคลาภที่จะเข้ามาในเดือนเมษายนนี้เนี่ยนะคะก็ยังไม่มีโอกาสนะคะยังไม่มีโอกาสพูดถึงนะคะถ้าเกิดว่าท่านทำอะไรทางลับๆนะคะก็อาจจะ
กังวล
อาจจะมีโชคทางการเงินหรือมีรายได้เสริมเข้ามาก็ได้ถ้าท่านทำอะไรทางลับๆนะคะ
โชค
ที่เหมือนกับไม่ใช่งานหลักไม่ใช่งานประจำของท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะนำพาซึ่งโชคลาภมาให้ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ยังไงก็ ไปขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรด้วยนะคะในเรื่องของการเงินการงานนะคะเพราะว่าดูแล้วก็ค่อนข้างจะ
หนัก
หนักอยู่เหมือนกันค่ะแต่ส่วนเรื่องอื่นสุขภาพความรักนี่คือแบบดีเลยค่ะในเรื่องของความรักก็คือ
<laughs> ค่ะ ดีมากเลยค่ะ ดีเลยค่ะราบรื่นค่ะ
ราบรื่นและเรื่องของสุขภาพก็ดีเลยนะคะ
ค่ะความรักเนี่ยมีความอบอุ่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวราศีมังกรนะคะประจำเดือนเมษายนก็ขอให้ท่านโชคดี